สันสนีสมานวรวงศ์ภาพเป็นโนบิตะ นั่นนี่ครับ
นี่นันนิดโนบิตะทำได้เลยนะคะ เชิญค่ะ
สวัสดีครับ โดราเอมอนครับ สันทนาภาคเองครับ
น้าติ๋มเป็นโดราเอมอนนะคะ โอ้โห ข้างนี้ขนลุกเลยแบบไม่เคยเห็นใช่ไหมขอขอขอดังๆอีกทีเสียงโดราเอมอนเรียกโนบิตะค่ะน้าติ๋มค่ะ
โนบิตะตื่นเร็วๆดิเดี๋ยวไปโรงเรียนไม่ทัน โดเรมอนก็ คอปเตอร์ไม้ไผ่ก็มี
เออ น่ารักเนอะขนลุกเลยเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ชิสุกะค่ะ วันนี้ดีใจที่ได้พบเพื่อนๆนะคะ
อ่าน้าพึ่งเหมือนนะเหมือนชิซุกะจริงๆนะคะ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะณตุ๊กนะคะ อรุณีนันทิวาผมสุเนโอะครับ
โอ้โห